ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นสองตัวล่างตรงๆเด็ดๆสูตรสองนะครับ อันนี้รอบนี้ผมจะมาให้หลายสูตรหน่อยนะพี่น้อง ถ้าใครชอบสูตรไหนก็เอาสูตรนั้นเนาะ อันดับแรกเราก็มาให้คำเตือนกันก่อนเนาะ ก็อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เพื่อซื้อรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เนาะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรแนะนำหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สองตัวล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับ สูตรสอง ก็จะมีไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะไปมีอยู่ประมาณ หก เจ็ด แปด ตัว หก ประมาณ เจ็ด แปด ตัว ถ้าใครชอบแล้วก็เอาไปเทียบกับสูตรที่ผมให้ไปรอบแรกอะลองไปเทียบกันดูเนาะ ถ้ามันตรงกันถ้าใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะพี่น้อง อันนี้เราก็จะมาย่นให้กันอีก เราไม่ต้องเอาตัวลงตัวรองอ่ะ อันนี้ก็คือเด็ดๆเลยสูตรสอง ตัวแรกผมก็จะมาให้ จะมี แปด ห้า แปด ห้า แปด หก แล้วก็จะเป็น แปด เจ็ด แล้วจะเป็น แปด แปด แล้วจะเป็น แปด เก้า แล้วก็จะมี เจ็ด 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 แล้วก็จะมี สอง สอง ถ้าใครชอบเนาะ แล้วก็จะเป็น เจ็ด ห้า ทั้งหมดจะมีอยู่แปดหางนะพี่น้อง ถ้าใครชอบเบิ้ลก็จะมี แปด แปด สอง สอง เจ็ด เจ็ด แล้วตัวที่เด่นๆ ก็ตัวนี้ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หก แปด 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 เก้า ถ้าใครชอบนอกเหนือจากนั้นก็ตามตัวอื่นได้ ผมจะไฮไลท์ไว้ให้นะพี่น้อง อันนี้ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หก แปด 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 เก้า ไอตัวนี้ก็เน้นๆกันหน่อยนะครับ ที่ผมไฮไลท์ให้เนาะ จะดอกจันไว้ให้ อันนี้เป็นสูตรสองครับ วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ อันนี้เพิ่งมาให้รอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะทุกครั้งผมจะให้เป็นสองตัวตรงๆ แล้วก็จะเป็นแบบตัวรองมาให้ อันนี้จะไม่มีตัวรองนะครับ อันนี้เป็นทำสูตรใหม่ อันนี้จะเป็นสูตรที่สอง ก็จะมีคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรให้คำแนะนำ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อซื้อรัฐบาลไทย เป็นลอตเตอรี่ ก็ยังไงก็ขอฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เพราะรอบนี้ผมจะลงเยอะหน่อย เพราะว่าจะมีทุกคลิป จะมีคลิปลงให้เกือบทุกวันนะพี่น้อง ถ้าผมว่างๆผมจะทำให้เนาะ ยังไงก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป เพราะว่าเดี๋ยวปังๆขึ้นมา พี่น้องก็ตามไม่ทันก็จะจะเสียใจนะครับ พี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สองตัวล่างตรงๆวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก็กราบสวัสดีนะครับ